เบิร์ดสักลายบิ๊กซีลพบุรี วันนี้ลูกค้ายกเลิก ลูกกูก็หน้าบานเป็นกระด้งเลยก้าวขาเข้าห้างได้ก็คึกเลยครับ อือหือไม่รู้มันไปโดนตัวไหนมา แต่ถ้าบอกว่าจะออกไปเที่ยวนอกบ้านเนี่ยอือหือร่าเริงร่าเริง นี่ไงเมียกูเห็นถามมาหลายคนแล้ว ไม่ค่อยอยู่บ้านไงทำงานโรงงานไปเช้าเย็นกลับ ที่จริงกูก็อยากไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยแต่ทำไงได้ลูกยังเล็กอยู่ มันก็ต้องพามาเล่นของเล่นในห้างมาบ่อยมาหลายรอบแล้วลูกกูอะจนพนักงานจำหน้าได้แล้วเนี่ยจ่ายตังค์เสร็จมันก็เดินเข้าไปเล่นกับแม่มันสองคนแล้วแล้วกูก็ไปซื้อตั๋วดูหนังต่อเลย กูว่าเป็นคนชอบดูหนังดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กแล้วยิ่งหนังโรงเนี่ยยิ่งชอบเลยพากย์เสียงได้พากย์อะไรได้น่าจะติดมาจากหนังนี่นะกูก็เข้าไปดูหนังลูกกูก็เล่นกับแม่มันสองคนแม่มันก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เยอะแยะเลย มาทีไรก็เป็นแบบนี้ประจำลูกกูไปเล่นแล้วกูก็ไปดูหนังแยกทางกัน ลูกกูก็สนุกสนานใหญ่เลยเต็มคาบกูก็ดูหนังเสร็จพอดีเดี๋ยวก็ออกมาเจอกัน มาทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกรอบแล้วลูกกูก็เอารูปที่มันถ่ายไว้มาโชว์ให้กูดู โอเคเตรียมตัวกลับบ้านดีกว่า แต่ลูกกูบอกพ่อพ่ออยากเห็นปลาที่พ่อไปนั่งรถไฟดูอะอยากเห็นก็จัดไป แต่รอบนี้ขี่รถไปแล้วกัน ที่จริงมันก็มาหลายรอบแล้วเนี่ย แต่มันจำไม่ได้ไง ตอนที่มันมามันก็ยังเล็กอยู่ ตอนนี้มันก็ยังไม่ใหญ่มาก <laughs> ตัวเล็กอยู่เลย เวลาจะว่างแบบกระทันหันแล้วจะไปเที่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปไม่ค่อยไกลหรอกใกล้ๆบ้านนี่นะดูมาถึงตอนนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ากูแม่งโคตรสบายเลยชิวๆจะไปไหนมาไหนก็ได้ไป ไม่ใช่ง่ายๆก็ผมกว่าจะถึงวันนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกว่ากูจะมาเที่ยวห้างได้นะเมื่อก่อนกูก็ยังมาคนเดียวนั่งรถเมล์มั่งมีตังค์หน่อยก็ซื้อมอไซค์มา แล้วก็มีตังค์เพิ่มอีกสักนิดนึงกูก็ซื้อรถปิกอัพมาไอ้รถคันแดงที่วิ่งนักเรียนไงกว่าจะถึงวันนี้ได้โอ้ยหลายสิบปี สังเกตได้รถที่กูใช้ไม่แพง เสื้อผ้าก็ไม่แพง ไปเที่ยวก็ไม่ไกลไม่หรูแต่ที่เรารู้เราไปเที่ยวกับคนที่เรารักอ่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วหวานเจี๊ยบ